กราบสวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มันล็อบบี้มันแตกต่างไปเนาะคือ อันนี้ไม่ใช่ A เด้ออันนี้ เอ วี นะครับก็เอ้ย เอ วี Anime Vanguards นั่นแหละครับไม่ใช่ เอ วี อย่างที่คนคิดเด้อ ก็ที่ทำที่นี่มันแปลกๆไปก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ map นี้ ช่วงนี้ผมเล่นเอ่อ มัน AA มันตันแล้วไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากเข้าไปเล่นใน challenge รายวันเอา reroll อะ AA อะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ตัวครบเกือบทุกตัวแล้วมั้งในอีเวนต์ใหม่นะกูโมอะไร อีเวนต์ assassin อะสกาโมโตผมได้ครบทุกตัวละ แล้วก็ Dark Mage ผมก็ได้แล้ว แต่ผมไม่ เขาบอกว่าไอตัวพุทธเจ้ามันกากผมก็เลยไม่ได้ฟาร์ม เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นตัว secret ที่กากที่สุด ผมก็เลยไม่ ได้ค่อยได้เข้าไปฟาร์มใน A ละส่วนมากก็เข้าไปเล่น challenge นี่แหละ โดยคลิปวันนี้ก็จะมาดูเป็นอัปเดตของ Anime Vanguards นะครับ ก็ส่วน AA ตอนนี้ข่าวเงียบนะ ถ้ามันอัปเดตเหมือน Anime Vanguards ก็ดีอะดิ วันนี้ผมจะตามปกคลิปเลยก็คือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอ่า คานีอัปเดตไม่ต้องคาดหรอกก็ดูอัปเดตใหม่นั่นแหละ แล้วก็ตัวอะไรหายไป ตัวอะไรหายไปบ้างแบบตัวอะไรมา blah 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 นั่นแหละครับ ไปดู Discord ดีกว่าปะ เพิ่มจอใหญ่ทุกคนดีกว่า นี่ครับ เนี่ยนี่ เมื่อวันที่เก้า ก็จะมีสิ่งที่จะหายไปในอัปเดตต่อไปก็คือเดียโก้ก็คือเดียโก้บันโดครับดีโอนั่นแหละ ก็คือตัวหยุดเวลาที่มันหยุดได้ตัวเดียวในเกมตอนนี้แหละ ก็ถ้า ใครเป็นสาวกโจโจ้หรือแฟนโจโจ้ก็อย่าลืมไปหากันนะ ที่จริงผมก็แฟนโจโจ้แหละแต่ผมขี้เกียจเล่นเอ้ย นั่นแหละ ส่วนอัพต่อมาก็จะเป็น Battle Pass ซาโซริเอ้ย มันจะหายแล้วผมต้องรีบฟาร์มแล้วผมเวลแปดเอง นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปฟาร์มดีกว่า ส่วนต่อมาก็จะเป็นอ่า ไม่มีอะไรแล้วมั้งสิ่งที่หายไปก็มีแค่นี้แหละ ก็จะเป็น Event Steel Ball Run มั้งแล้วก็ Battle Pass ขึ้นเป็น Battle Pass ใหม่ก็หวังว่าจะมีตัวดีๆ แบบเรื่องดีๆอ่ะ ซาโซริตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ เนาะ อืม ส่วนอัปเดตของ เอ วี อัปเดตสี่ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ดูอีกแล้วก็คือ Bleach สามจุดห้า ก็ Fate แต่ Fate อันนี้ผมชอบนะ ชอบเซเบอร์แต่ไม่เคยดูนะ แค่รู้สึกว่าชอบดีไซน์ตัวละครเฉย นี่อ่าแอดมินของ เอ วี เขาก็บอกว่าอะไรเนี่ยเกสึกะวันจะถูกเออ อันนี้เป็นมุกมุกอะไรก็ไม่ของมันอะเกสึกะเทนเนี่ยเทนโช เนี่ยแล้วมีคนกด ส่วนอัปเดตมันก็มีแค่นี้แหละครับ sneak peek อยู่ไหนว่านี่ไง เป็นอัปเดตของ Bleach นะครับ โดยอันนี้จะเป็นด้านอ่าที่ตอนเขาเรียกว่าเมือง Society ถูกบุกมั้งผมก็ไม่ได้ดูแต่ผมพอรู้คร่าวๆอันนี้น่าจะเป็นด้านด้านใหม่น่าจะเป็น story ไม่ก็ Legend Stage ส่วนอันนี้มันเป็นอีกด้านหนึ่งเลย อันนี้น่าจะก้อนโดนบุกมั้งเนี่ยพอบ้านเมืองมันยังอยู่ครบ แล้วพอตัดมาดูตอนนี้
よう
เนี่ย บ้านเมืองแม่งพังทลายหมดละ อันหนึ่งนะดูในโปรแกรมเปลี่ยนเสียงก่อนเบาเบาเสียงให้คนดูก่อน มา นี่นะครับเป็น sneak peek ใหม่เป็นไอเซนเดอร์มาดูกันด้วยว่า
ようこそ私のソウルソサエティへ。
มีแค่นี้ เออ มันมีแค่นี้แหละ ก็อยากได้วะไอเซนในตัวชอบเลยนะแม่งเบียวจัด ตัวเบียวเลยนะแม่ง skill สวยอะเอ้ยแม่งเหมือน แม่งเหมือนซุยริวใน The Strongest Battleground เลยเฮียมังกร น่าจะเป็นไอเซนมันมีเป็นไอเซนร่าง ten Year Blood War Thousand Year Blood War ดิ ten เฮียมันไม่มีร่างไอ้นี่เหรอ ร่างอะไรวะร่างฮงเยาคูอะแบบอ่า AA อะนั่นแหละ มันมาเป็นร่างนี้เหรอวะ แต่ร่างนี้ก็เก่งอะแล้วมันมีตัวเดียวอะขอตัวประกอบหัวส้มด้วยแล้วกัน อยากอยากเห็นเหมือนกัน ปกติทำไมในเกม Tower แบบ Anime Tower Defense นี่อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเจนทำไมเกม Anime Tower Defense นี่ตัวจักบีดมันกล้าทุกตัวเลยอะอยากรู้อะทั้งที่แบบ Power Scale มันก็สวยนะ skill ก็ดี อย่างไอตัวประกอบหัวส้มเนี่ย บัดซบจัดเลยอะแค่นั้นแหละ คลิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละครับไว้ว่างๆมีข่าวเกี่ยวกับ AA หรือ เอ วี อะไร ก็ เดี๋ยวมาประกาศให้ทุกคนดู ให้คนดูทุกคนทราบนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันคลิปนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรละ มีแค่นี้แหละ บายไม่ชึบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะไอ้ซัส